ก็น้องถุงเพชรนะคะ น้องถุงเงินจะเป็นน้องตัวเมียที่สามขา แต่น้องถุงเพชรจะเป็นตัวผู้นะคะ อ่า เอามาทำวัคซีนเข็มแรกแล้วนะคะ เดี๋ยวนุ้งก็จะเล่าให้ฟังนะคะว่าคุณหมอพูดว่ายังไง คุณหมอบอกว่าน้องอ่ะเป็นแมวโตแล้ว เป็นแมวโตแล้วนะคะ ไม่ใช่แมวเด็ก คุณหมอจะฉีดให้น้องสองครั้งนะคะ ไม่ใช่สามครั้ง แต่ว่าครั้งละสองเข็มก็คือรวมแมวแล้วก็พิษสุนัขบ้า วันนี้น้อง <coughs> ฉีดไปตัวละสองเข็ม ก็เข็มละสี่ร้อยห้าสิบ สองตัวนะคะ นัดอีกทีก็เรื่องเดือนสิบหกธันวา เพราะว่าเขาโตแล้วคุณหมอฉีดให้แค่สองเข็ม ไม่ใช่สองครั้งนะคะ สองครั้ง ก็ก็ต้องกราบขอบพระคุณทุกความเมตตาผู้ใหญ่ใจดี เอฟ ซี ที่เมตตานะคะ ช่วยเหลือน้องๆมานะคะ ขออนุโมทนาบุญขอให้ทุกท่านมีความสุขความเจริญร่ำรวยร่ำรวยเฮงๆปังๆนะคะ ตัวนุกเองก็เหนื่อยแต่ก็ แต่ก็อยากทำให้เขาก่อนนะคะ เพราะว่า แล้วคุณหมอยังบอกอีกว่า น้องถุงเงินน่ะ น้องถุงเงินที่เป็นตัวเมียเนี่ย ก่อนที่จะมาทำเข็มครั้งที่สองเนี่ย เขาอาจจะติดสัตว์ได้นะคะ เพราะว่าอายุเขาหกเดือนเข้าเจ็ดเดือนแล้ว แล้วอ่ะอันนี้ได้ซื้อยา เดี๋ยวเขาจะเอายาเห็บหมัดมาให้ด้วยนะคะ นุกสั่งยาเห็บหมัดของหมาอีกตัวหนึ่งที่มันชอบมานอนกับชายเย็นอยู่ตรงหน้าบ้านนะคะ คือกินสกัดไว้เลย เพราะว่ามันเล่นนัวเนียพัวเพีย เอ่อ พัวพันกันเหลือเกิน เดี๋ยวเห็บจะติดกันไปติดกันมา นุกก็ลงทุนซื้อเม็ด สี่ร้อยห้าสิบ บาทนะคะ เอามาไว้ให้เขากินนะคะ ก็ด้วยความอุปการะจากทุกๆท่านนะคะ ผู้ใหญ่ใจดี เอฟ ซี ที่เมตตา ก็เอาเขากลับมาบ้านนะคะ เอาเขากลับมาบ้านก่อน เฝ้าดูอาการว่าเขาแพ้วัคซีนไหม แต่เขาอยู่ในกระเป๋าเขาไปทำวัคซีนเขาก็ร้อนนะ นุกก็เป็นห่วงมากนะ ตอนนี้อยู่บ้านแล้วนะคะ คือไลฟ์สดได้แป๊บนึง คนที่เขาตากข้าวอยู่หน้าบ้านเขาเปิดเพลงค่ะ ก็เลยต้องลงไลฟ์กระทันหัน เพราะว่ากลัวเสียงเพลงจะเข้า มันจะมีเนื้อหาของลิขสิทธิ์ก็เลย เออ ทำไมไลฟ์แล้วปิดเร็วก็เพราะเหตุนี้นะคะ ก็นั่งเฝ้าเขาตั้งนานนะคะ นั่งเฝ้าเขาตั้งนาน นั่งไม่ไปไหนไม่ทำอะไรเลย เพราะว่าดูอาการของเขาด้วย แล้วเขาก็ไม่ได้คุ้นชินกับที่บ้านเรานะคะ เขาเคยอยู่ทุ่งนาเนาะ หนูนี่ก็เอาถุงน้ำแข็งเข้าไปวางให้เลย กลัวแบบกลัวเขาเป็นฮีทสโตรกนะคะ เพราะว่าอากาศมันร้อนนะคะ อากาศมันร้อน แล้วเขาอยู่ในกระเป๋านะคะ ตอนนี้น้องนอนอยู่ ตอนนี้นุกทำคลิปเสียงเข้ามาทำคลิปเสียงในบ้านนะคะ เพราะว่าข้างนอกนะเปิดเพลงดัง เขาตากข้าวกันแล้วก็เปิดเพลงฟังดังเลย ลำโพง ลำโพงดังๆอ่ะ เนี่ยค่ะ ให้เขานอนพักผ่อนให้แดดร่มลมตกนุกก็จะจะเอาเขากลับไปทุ่งนานะคะ คือคุณหมอเอ่อไม่แน่ใจว่าน้องจะท้องไหม ถ้าเกิดว่าปล่อยไว้เขาอาจจะติดสัดก็ได้ค่ะ คุณหมอบอกว่าอย่าชะล่าใจเพราะว่าน้องอ่ะหกเจ็ดเดือนก็ติดสัดแล้วนะ ตัวเมียนะ เนี่ยน้องถุงเงินเนี่ย น้องสามขาเนี่ย ถ้าเจ้าของรับได้ว่าน้องจะท้องแล้วก็เลี้ยงก็ไม่เป็นไร คุณหมอบอกว่า แต่ถ้ากลัวน้องจะท้องแล้วเลี้ยงไม่ไหวก็เอาน้องไปทำหมันก่อนก็ได้ แล้วค่อยมารับเข็มสองอะไรเงี้ย หนูก็หนูก็ไม่รู้จะตัดสินใจยังไง แต่จริงๆแล้วถ้าเขาเข็มแรกเนี่ย เข็มแรกมันก็ได้วัคซีนรวมแล้วก็พิษสุนัขบ้าไป เพราะว่าเขาเขาเป็นแมวโตแล้วนะ คุณหมอฉีดให้ตัวละสองเข็มเลยนะคะ ตัวละสองเข็มเลย ครั้งที่สองก็จะตัวละสองเข็มอีก เป็นรวมแมวแล้วก็พิษสุนัขบ้าอีกนะคะ ตัวผู้ไม่เป็นไรค่ะ ตัวผู้น่ะถึงเขาติดสัดเขาก็ยังจะไม่ท้อง ยังยังจะทำวัคซีนได้อยู่อะไรเงี้ย ก็แต่ตัวผู้นุกดูแล้วไข่ยังไม่ลงถุงเต็มที่เลย ไข่ยังเล็กๆอยู่เลยอะค่ะ ตัวผู้น้องถุงเพชรเนี่ยค่ะ แต่น้องถุงเงินเขาเป็นตัวเมียเนาะ เขาก็เดี๋ยวนี้กินอาหารเม็ดแล้วก็อ้วนขึ้นสมบูรณ์เงี้ยค่ะ <coughs> กลัวจะติดสัดขึ้นสักวัน เนี่ยนุกก็นั่งเฝ้าเขาร้อนเขาออกจากกระเป๋า แต่แต่ตอนที่นุกทำคลิปเสียงอยู่เนี่ย เขาดีขึ้นแล้วค่ะ พวกเขาดีขึ้นแล้ว อันนี้เป็นเป็นช่วงที่นุกจะไปรับเขาเมื่อเช้านี้นะคะ ไม่ใช่ไม่ใช่ตอนเอาไปส่งนะ อันนี้ก่อนจะไปรับไปรับเขาเมื่อเช้านี้จะไปฉีดวัคซีนเนี่ย ก็นั่งคุยกับคุณตาตั้งนานนะคะ นั่งคุยกับคุณตาอยู่ทุ่งนาตั้งนาน คุณตาก็บอกว่ามันก็มีแมวตัวอื่นมาอยู่นะคะ แมวแมวแมวป่า มีแมวป่านะคะ มีมีแมวป่ามากลางค่ำกลางคืนมามากวนนะคะ มามากินอาหารเนี้ยค่ะ นุกก็เอาน้ำมาเทไว้ให้นะคะ เทไว้ให้ เด็กเขาก็ชอบอาหารแม็กซิม่ากันค่ะ อาหารเปียกเขาก็ไม่ค่อยชอบนะคะ ไม่ค่อยชอบ ก่อนที่นุกจะเอาเขาไปทำวัคซีน นุกก็นั่งคุยกับคุณตาตั้งนานนะคะ คุณตาเขาก็มานาค่ะ กลางวันเขาก็มา เขากลับไปกินข้าวที่บ้านแล้วช่วงทุ่มทุ่มหนึ่งเกือบสองทุ่มเขาก็ออกมานอนนาอีกอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าน้องได้ทำหมันทำวัคซีนก็จะโล่งค่ะ โล่งโล่ง เพราะว่าเขาพิการแล้วไม่มีโอกาส ถ้าท้องแล้วก็แย่เลย ลูกเขาเกิดมาก็อาจจะไม่รอดก็ได้ เพราะมันมีแมวป่า แมวป่านี่เขาเขากินลูกแมวนะคะ เพราะว่าเขาไม่มีอาหารกิน เขากินดิบนะคะ ก็ไม่ได้โทษเขานะคะ มันเป็นวิถีชีวิตความเป็นอยู่ของเขานะคะ อันนี้ก็เลยเอาให้ชมนะคะ เอาให้ชม ว่าก่อนที่จะไปรับน้องไปทำวัคซีน กำลังคิดอยู่นะคะ ตอนนี้ท่านใดจะมีความคิดเห็นอย่างไรก็คอมเมนต์มาได้นะคะ ว่าเราควรทำหมันก่อน หรือว่าเราจะทำรอทำเข็มสอง แต่ช่วงรอทำเข็มสองนั้น คุณหมอบอกว่าไม่แน่ใจว่าเขาอาจจะติดสัตว์ก็ได้อย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยตอนนี้ก็เลยยัง <laughs> ยังสับสนปวดหัวอยู่เลยจะเอายังไงนะคะ สำหรับคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ